คนหลายๆคนต่างมีวันที่รอคอย ต่างประเทศชาติก็ต่างวัน ต่างสถาบันก็ต่างเดือน แต่ประเทศไทย มีอยู่หนึ่งวันที่ทุกคนรอคอย วันพ่อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพยนตร์สั้น สร้างจิตสำนึกในวันพ่อ กระผม นายปฐมพรดำงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม พร้อมนำเสนอเรื่องราวที่น่าประทับใจของคนไทย ในวันพ่อของทุกๆปีครับ เริ่มจากคุณยายท่านแรก คุณยายล้วน อำพิมพ์ครับ
ยายรอวันพ่อมาทุกๆปี ยายดีใจมากที่จะมาวันพ่อจะมาถึง
นอกจากคุณยายล้วน อ่ำพิมพ์แล้ว ยังมีคนไทยอีกหลายๆคนที่ประทับใจในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน เช่นคุณตาโปรด อ่ำพิมพ์ท่านนี้ครับ
วันพ่อ ที่เป็นที่ทุกคนรอคอย
นอกจากนี้คุณตาโปรด อ่ำพิมพ์ยังฝากมาด้วยว่า ถึงแม้ว่าคุณตาเองจะไม่มีพ่อแล้ว แต่ท่านก็ยังมีในหลวงผู้เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยทุกๆคนครับ เพราะเหตุอะไรไม่มีใครรู้ แต่ในหลวงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชกรณียกิจในหลายๆด้าน เช่น ด้านการพัฒนาชนบท ด้านดนตรี ด้านการเกษตร ด้านกีฬา ซึ่งทำให้พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยมาโดยตลอดครับ ประชาชนชาวไทยหลายๆคนจึงประทับใจในตัวของพระองค์ท่าน และเรียกท่านว่า พ่อหลวง อย่างเช่นคุณป้าท่านนี้ คุณป้าจำรัดบ้านเกิด ที่มาบอกความสำคัญของพระองค์ท่าน ไปฟังกันเลยครับ
ป้าก็รอวันพ่อมานานทุกๆปี วันพ่อสำคัญกับป้าสำคัญกับป้ามาก ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญ
ในวันพ่อของทุกๆปีนั้น ตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ จะมีการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวง และยังมีการทำบุญตักบาตรกันในตอนเช้า เช่น ภาพบรรยากาศที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมดังต่อไปนี้ครับ
ทุกบ้านทุกถิ่น ภูเขาทุกดอยทุกดง
หุบเหวทุ่งนาไพรพงทุกเขื่อนคลองที่ถูกทน
หากแผ่นดินนั้นเป็นไทยเสด็จไปถึงทุกชั้นชน
ดังสายฝนโปรยปลายคลายทุกแข็ง น้ำพระทัยกว้างใหญ่มหาศาลส่งงานไม่เคยว่างเว้น
พระราชทานความร่มเย็นด้วยแนวคิดอันยั่งยืน
พระองค์ทรงเป็น ตาน้ำของแรงบันดาลใจ
ยามทุกข์ยามท้อเมื่อใดพระราชนิพนธ์สอนสั่ง
เมื่อตกลงไปในน้ำอย่ามัวถามเมื่อไร จะถึงฝั่ง
จงว่ายไปด้วยพลัง ว่ายด้วยธรรมของความเพียร
แม้ยามใดบ้านเมืองจะมืดมนเหลือแต่หนทางเดินที่วนเวียน
พระราชดำรัสดังแสงเทียน
ส่องให้เห็นถึงปลายทาง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งปัจจุบันพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระชนชีพยาวนานที่สุดในโลกที่มีพระชนชีพอยู่ จึงทำให้ชาวไทยรักพระองค์ท่านมากๆครับ
วันที่ ห้า ธันวาคม ขอเชิญทุกคนทำความดีปลูกจิตสำนึกที่ดีเพื่อประเทศชาติของเราค่ะ
และนั่นก็เป็นความคิดของน้าสุพัชชาอ่ำพิมพ์ครับ ผมนายปฐมพรดำงาม ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันปลูกจิตสำนึกที่ดีในวันพ่อ และร่วมกันทำความดีถวายพ่อหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สวัสดีครับ